สวัสดีตอนเช้าๆของวันพฤหัสบดีที่ 7 กันยายน 256 ค่ะทุกคน ตอนนี้ปิ่นก็ยังอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่อยู่นะคะ เมื่อกี้ปิ่นผ่านที่ไหนเอ่ยทุกคนเห็นไหมซ้ายมือเมื่อกี้ค่ะ วัดหลวงปู่แหวนนั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันก็คือวัดดอยแม่ปังค่ะทุกคน ปิ่นยังไม่แวะนะ เดี๋ยวปิ่นจะกลับมาแวะค่ะ ปิ่นจะตรงไปก่อน จะพาทุกคนไปที่ไหนเอ่ย ตามปิ่นมาเร็วๆ ตามปิ่นมาค่ะ ระหว่างที่ปิ่นเดินทางนั้นปิ่นก็อยากจะโชว์บรรยากาศของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ให้ทุกคนดูค่ะ วันนี้อากาศค่อนข้างแจ่มใสนะคะ ทุกคนสังเกตขวามือค่ะ ทุกคนเห็นหรือยังขวามือค่ะ ขวามือ นั่นคือจุดหมายปลายทางของปิ่นวันนี้ค่ะทุกคน ที่ไหนเอ่ย อนุสรณ์สถานบรรลุธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโยนั่นเองค่ะทุกคน ตั้งอยู่ที่ตำบลหล่งขอด เสนาสนะป่ากลางทุ่งนาบ้านหล่งขอดนะคะ ตำบลหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทุกคนเลี้ยวเข้ามาพร้อมกับปิ่นค่ะทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศของอำเภอพร้าวบ้านปิ่นซะก่อน โอ้โห บรรยากาศดีมาก ทุกคน โอบล้อมด้วยป่าเขาภูเขาลำเนาไพรค่ะทุกคน เป็นเมืองที่สงบเงียบมากค่ะ ใช้ชีวิตอย่างสบายสบาย ทุกคนคะ แต่ปิ่นมีความรู้สึกว่าเขาสร้างขึ้นมาใหม่หรือเปล่าคะ ทุกทีปิ่นจะเห็นจะอยู่ไกลมากกว่านี้ อันนี้คือมาถึงแป๊บเดียวถึงเลยอะทุกคน ปิ่นก็ไม่ได้มีข้อมูลมาก่อนนะคะ เมื่อกี้ปิ่นกะว่าจะจอดรถละ แต่ว่าเปลี่ยนใจค่ะ ขอขับเข้าไปดูข้างในก่อนว่า มันไปได้อีกไหม หรือว่ามีเฉพาะที่จอดรถที่ตรงนั้นเท่านั้นค่ะ แต่ปิ่นรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เหมือนเขากำลังก่อสร้างอยู่อะค่ะทุกคน ไหนลองขับรถเลียบเข้ามาตรงนี้สิ มีนักท่องเที่ยวหรือยังไง เข้ามาดูค่ะทุกคนเข้ามาดูตามปิ่นเร็วๆๆๆเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้ไหม อันนี้มันทางตันแล้วไหมคะ ทางตันแล้วไหมเอ่ย เราลองเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้ไหม แต่รู้สึกว่าจะไม่ได้ทุกคน โอ้ เขากำลังทำงานกันอยู่ เขากำลังก่อสร้างกันอยู่ค่ะ กลับค่ะถอย สงสัยจอดรถได้ที่เดียวก็คือตรงที่เมื่อกี้ค่ะ แล้วรู้สึกว่าเป็นลานจอดรถที่เขาตีเส้นไว้ดีมากเลยนะ แล้วก็มีห้องน้ำอย่างดีอะค่ะทุกคน กลับไปค่ะ ต้องจอดรถที่ตรงนั้นเท่านั้นค่ะ ตรงนี้มาไม่ได้ คนงานก่อสร้างเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วเราจะเดินชมข้างในได้ไหมอะ เขาทำงานกันอยู่อะค่ะ ไม่รู้ยังไงเนาะไหนๆก็มาถึงแล้วค่ะ ขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วอีกอย่างค่ะทุกคน วันนี้ปิ่นมากับหลานชายคนเล็กของปิ่นค่ะ น้องปุนปุน 11 เดือนเอง แล้วก็แดดร้อนมากเลยวันนี้ ไม่รู้ว่าปิ่นจะเดินชมได้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคน ทุกคนเห็นไหมห้องน้ำค่ะ ทำโอเคมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้นะ แล้วก็แดดมันร้อนมากค่ะ หลานน้อยของปิ่นอายุ 11 เดือนจะทนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวปิ่นรีบเข้าไปดูข้างในก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าไม่น่าจะเดินชมแบบระเหยลอยชายได้อะทุกคน เขาก่อสร้างเขาทำงานกันอยู่ ทุกคนดูบรรยากาศสิ พร้าวบ้านปิ่นเป็นยังไง บรรยากาศอย่างสุดยอดอะ ดีมากทุกคนยิ่งหน้าหนาวนะ โอ้โห สุดยอด ไม่มีที่ไหนสู้พร้าวได้นะ ปิ่นว่า แต่ตอนนี้ปิ่นขอเดินจ้ำอ้าวไปก่อนค่ะทุกคน จะรีบไปสำรวจดูว่าเราสามารถที่จะเดินชมข้างในได้ไหม เพราะอย่างที่บอกค่ะ เขาก่อสร้างกันอยู่ ไม่รู้เขาเปิดให้เราเข้าไปได้ไหม นี่ค่ะ ปิ่นเห็นประตูเขาอยู่ตรงนี้ทุกคน ไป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  ไปกับปิ่นกัน เขาเปิดให้เราชมหรือยัง ทุกคน เดี๋ยวทุกคนดูบรรยากาศตามที่ปิ่นจะถ่ายทำให้ดูนะ แต่ว่าปิ่นจะขอพูดถึงหลวงปู่ขาวอนาลโยนิดนึงค่ะ ก็คือว่าหลวงปู่ขาวอนาลโยเนี่ย ก็คือพระอริยเจ้า ผู้เป็นดั่งเพชรน้ำหนึ่งนะคะ ผู้พิจารณาเม็ดข้าวจนพ้นทุกข์ และเป็นพระมหาเถระศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่นภูริทัตโต ท่านมีหลวงปู่หลุยจันทสาโลเป็นสหธรรมิกที่เกื้อกูลกันในทางธรรมค่ะ ท่านเกิดในสกุลชาวนา ทำอาชีพเป็นชาวนาปลูกข้าวเลี้ยงตัว แม้ยามบวชปฏิบัติธรรมเร่งความเพียร ข้อธรรมที่ท่านใช้ในการพิจารณากระทั่งบรรลุเป็นพระอริยบุคคลชั้นสูงสุด ก็ด้วยอาศัยเม็ดข้าวที่ชาวไร่ชาวนาปลูกไว้ค่ะ ยกขึ้นมาพิจารณาเป็นข้อธรรม ในเวลาต่อมา ประชาชนและผู้นำในชุมชน จึงได้พร้อมใจกันสร้างอนุสรณ์สถานบรรลุธรรมหลวงปู่ขาวอนาลโยขึ้น เพื่อระลึกถึงองค์ท่านค่ะ ในราวพรรษาที่ 16 ถึง 17 ณ เสนาสนะป่ากลางทุ่งนาบ้านหลงขอด หลวงปู่ขาว ท่านได้นำเมล็ดข้าวยกขึ้นมาพิจารณาเป็นข้อธรรมจนพ้นทุกข์ บรรลุธรรมชั้นสุดยอด โดยท่านเล่าว่า เย็นวันหนึ่งค่ะ เมื่อปัดกวาดเสร็จออกจากที่พักไปส่งน้ำ ได้เห็นข้าวในไร่ชาวนาเขากำลังสุกเหลืองอลาม ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาในขณะนั้นว่า ข้าวมันงอกขึ้นมาเพราะมีอะไรเป็นเชื้อพาให้เกิด ใจที่พาให้เกิดตายอยู่ไม่หยุด ก็น่าจะมีอะไรเป็นเชื้ออยู่ภายใน เช่นเดียวกับเมล็ดข้าว เชื้อนั้นถ้าไม่ถูกทำลายเสียที่ใจให้สิ้นไป จะต้องพาให้เกิดตายอยู่ไม่หยุด ก็แล้วอะไร เป็นเชื้อของใจเล่า ถ้าไม่ใช่กิเลสอวิชชา ตัณหาอุปาทาน ท่านคิดทบทวนไปมา โดยถืออวิชชาเป็นเป้าหมายแห่งการวิพากษ์วิจารณ์ พิจารณาย้อนหน้าถอยหลัง อนุโลมปฏิโลมด้วยความสนใจ อยากรู้ตัวจริงแห่งอวิชชา นับแต่หัวค่ำจนดึก ไม่ลดละการพิจารณาระหว่างอวิชชากับใจ พอจวนสว่าง จึงตัดสินใจกันลงได้ด้วยปัญญา อวิชชาขาดกระเด็นออกจากใจไม่มีอะไรเหลือ การพิจารณาข้าวก็มายุติกันที่ข้าวสุก หมดการงอกอีกต่อไป การพิจารณาจิตก็มาหยุดกันที่อวิชชาดับ กลายเป็นจิตสุขขึ้นมาเช่นเดียวกับข้าวสุก จิตหมดการก่อกำเนิดเกิดในภพต่างๆ อย่างประจักษ์ใจ สิ่งที่เหลือให้ชมอย่างสมใจคือความบริสุทธิ์แห่งจิตล้วนๆ ในกระท่อมกลางเขา มีชาวป่าอุปัฏฐากดูแล ขณะที่จิตผ่านดงหนาป่ากิเลสวัฏไปได้แล้ว เกิดความอัศจรรย์อยู่คนเดียว ตอนอรุณรุ่งพระอาทิตย์ก็เริ่มสว่างบนฟ้า ใจก็เริ่มสว่างจากอวิชชาขึ้นสู่ธรรมอัศจรรย์ถึงวิมุตติหลุดพ้นในเวลาเดียวกันกับพระอาทิตย์อุทัย ช่างเป็นฤกษ์งามยามวิเศษเสียจริง หลวงปู่ขาวท่านมีอุปนิสัยเป็นผู้มีใจเด็ดเดี่ยวค่ะ มุ่งมั่นในเป้าหมาย มีความเพียรกล้าทั้ง3อิริยาบถ ท่านเดินจงกรมเก่งมาก ตั้งแต่ฉันเสร็จก็เดินเข้าสู่ทางจงกรม ทำความเพียรละหรือถอดถอนกิเลสประเภทต่างๆ ที่เคยฝังจมอยู่ภายในใจสัตว์โลก ไม่เคยบกบางเหมือนสิ่งอื่นๆ อีกทั้ง ท่านยังมีเมตตาธรรมเป็นเลิศ สง่างามประดุจช้างสาร ด้วยท่านมีอดีตชาติเกี่ยวพันกับสัตว์ป่า มีช้างเป็นต้น ไม่ว่าท่านจะไปเที่ยวที่ป่าเขาลึกเพียงไหน ช้างหัวหน้าฝูงมักจะเข้ามาคารวะท่าน ท่านรู้ภาษาสัตว์ และสัตว์เหล่านั้นก็รู้ภาษาของท่านเป็นอย่างดี มูลเหตุที่ท่านออกบวชนั้น เกิดจากภรรยาของท่านมีชู้ เมื่อท่านได้พบภาพที่เป็นจริงคาหนังคาเขาตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน ท่านจึงเงื้อดาบสุดแรง หมายจะฆ่าฟันทั้งชายชู้และภรรยาชั่วให้ตาย แต่เผอิญชายชู้เห็นก่อน และได้ร้องขอชีวิต ด้วยสาวกบารมีญาณมากระตุ้นเตือน ทำให้ท่านเกิดจิตเมตตา จึงได้เรียกชาวบ้านมาดูเหตุการณ์ พร้อมทั้งประชุมญาติและผู้ใหญ่บ้าน ชายชู้ยอมรับผิด จึงได้ปรับสินไหมด้วยเงินพร้อมกับประกาศยกภรรยาให้ชายชู้อย่างเปิดเผย หลังจากนั้นท่านสลดสังเวชใจเป็นกำลัง ใจหมุนไปในทางบวช เพื่อหนีโลกอันแสนโสมม ทุกคนคะ ตามที่ทุกคนตามดูคลิปปิ่นน่ะ ก็คือว่ามีช่างอ่ะทำการก่อสร้างอยู่ใช่ไหม ปิ่นก็เลยรีบรีบเดินนะคะ เพราะว่ากลัวว่าจะไปเกะกะเขา เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแน่นอนที่ปิ่นจะมาที่นี่ค่ะ เดี๋ยวเว้นไว้สักระยะหนึ่ง ถ้าเกิดสมมติว่าก่อสร้างอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวปิ่นจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน แล้วอย่างที่บอกค่ะ น้องปุนปุนหลานคนสุดท้องของปิ่น 11 เดือน ร้อนมากทุกคน ดูสิ น้องปุนปุนไม่ไหวแล้ว ต้องไปก่อนแล้วค่ะทุกคน วันนี้ป้าปิ่นกับหลานปุนปุนขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ที่วัดหลวงปู่แหวนค่ะ หรือว่าวัดดอยแม่ปังนั่นเอง